เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของหม่อมหลวงสุรีวัลย์หรือหม่อมหลวงสุรีกรสุริยง ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายของชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า ราชสกุลสุริยง ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทนเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ราชสกุลสุริยง เมื่อความทราบฝ่าพระบาท สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ว่า หม่อมหลวงสุรีวัลย์หรือหม่อมหลวงสุรีกรสุริยง ได้ถึงแก่กรรม เมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2565 ทรงพระกรุณาประทานผ้าไตรหนึ่งไตร ไม้จันทน์หนึ่งช่อ ไปในการพระราชทานเพลิงศพ เป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดพระศรีมหาธาตุ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ในวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 16.00 น.พระกรุณาคุณที่ประทานแก่หม่อมหลวงสุรีวัลย์หรือหม่อมหลวงสุรีกรสุริยง ในวาระที่สุดนี้ เป็นที่ล้นพ้นพรรณนาไม่ได้ หากหม่อมหลวงสุรีวัลย์หรือหม่อมหลวงสุรีกรสุริยง อย่างทราบได้ด้วยญาณวิถีใด ก็คงจะมีแต่ความปิติในกุศล ภาคภูมิใจ และสำนึกในพระกรุณาคุณเป็นที่สุด เกล้ากระหม่อมและเกล้ากระหม่อมชั้น ราชสกุลสุริยงทั้งหมด ขอประทานกราบแทบพระบาท สำนึกในพระกรุณาคุณ อีกทั้งจะขอเทิดทูนไว้ เป็นสิริมงคล และเกียรติประวัติอันสูงยิ่งแก่วงศ์ตระกูลสืบไป ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อมและเกล้ากระหม่อมชั้น ราชสกุลสุริยง
ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีในการพระราชทานเพลิงศพของ หม่อมหลวงสุริวัลสุรีกรสุริยงนั้น จะได้ขอนำเรียนประวัติของผู้วายชนมานำเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้กรุณาทราบโดยสังเขปดังนี้ หม่อมหลวงสุริวัลหรือสุริ กรสุริยง ได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งรังไข่เมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2565 ในเวลา 3:45 น.ณ โรงพยาบาลมิชชั่น สิริรวมอายุได้ 59 ปี 13 วัน หม่อมหลวง สุริวัลหรือสุริกรสุริยงจะได้รับการพระราชทานเพลิงนั้น ขอนำชีวประวัติของหม่อมหลวงสุริวัลสุริกรสุริยงมานำเรียนให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ ชีวิตด้านครอบครัวเกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2506 ที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ เป็นบุตรคนที่ 5 ของหม่อมราชวงศ์ทิติสารสุริยง และคุณแม่อัมพรสุริยง ณ อยุธยา มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด 7 คนดังนี้ 1. หม่อมหลวงพรสุรี สุริยง 2. หม่อมหลวง พลรัตน์ สุริยง 3. หม่อมหลวงชัชดาภาสุริยง 4. หม่อมหลวงทิติพันธ์สุริยงถึงแก่กรรม 5. หม่อมหลวงสุริวัล หรือสุริกรสุริยงผู้วายชน 6. หม่อมหลวงอำไพสุริยงถึงแก่กรรม 7. หม่อมหลวงทิติพร สุริยง ในด้านครอบครัวท่านได้สมรสกับนายจนันทร บุญไกรไม่มีบุตรและธิดาด้วยกัน ในด้านการศึกษามัธยมปลาย โรงเรียน ประดุงศิษย์พิทยา ระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท New York Institute of Technology ประวัติการทำงานนักแสดงภาพยนตร์ในสังกัดโคลิเซียมฟิล์ม แสดงภาพยนตร์เรื่องแรก เรื่องเพชรตัดหยก นำแสดงคู่กับสรพงษ์ชาตรีกำกับการแสดงโดย คม อัครเดช และแสดงภาพยนตร์อีกหลายเรื่องจนได้รับฉายา ราชินีหนังบู โปรดิวเซอร์และพิธีกรรายการสีสันบันเทิง ชุดบุกเบิกโปรดิวเซอร์ รายการผู้หญิงถึงผู้หญิงสวย โปรดิวเซอร์และพิธีกร รายการพันโลกกีฬา และ Have a Nice Day สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ที่ปรึกษา เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากร ทางการศึกษา สกสค ซึ่งการถึงแก่กรรมของหม่อมหลวงสุริวัลย์สุริยงนั้น มิใช่เป็นความสูญเสีย บุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัวสุริยงไปเท่านั้น แต่นับว่าเป็นการสูญเสีย บุคลากร ผู้ที่มีความสามารถไปอีกด้วย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นย่อมมีตายชีวิตของสัตว์ทั้งมวล ย่อมถูกความเกิดความแก่ความเจ็บเบียดเบียนย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาล กันถึงการกำหนดแล้วย่อมแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้สาธุชนเพียรสร้างความดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบันเพื่อเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า และฝากเกียรติคุณชื่อเสียงอันดีงามให้ปรากฏ สืบชั่วกาลนานดังบทสุภาษิตที่ว่า พฤทธกาสรอีกกุญชรอันปลดปอง โตทนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวายเมื่อหลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ ในโลกาม ในวาระสุดท้ายเพื่อเป็นเกียรติและเป็นการไว้อาลัยต่อดวงวิญญาณอันสงบของผู้วายชน จะได้กราบนมัสการพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ได้พิจารณาปลงสังขารและขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้โปรดยืนสำรวมจิตไว้อาลัยต่อผู้วายชนเป็นเวลาอันสมควร ขออนุญาตกราบเรียนเชิญและขอเรียนเชิญครับ ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับเชิญนั่งครับ บัดนี้ถึงกำหนดการพระราชทานเพลิงศพของหม่อมหลวงสุริวัลหรือสุริกรสุริยงแล้ว ทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตกราบเรียนเชิญ พลเอกหม่อมหลวง สุปรีดีประวิตร ได้ทอดผ้าไตรประธานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และเป็นประธานในการพระราชทานเพลิง ขอกราบเรียนเชิญครับ ในการนี้ขอได้กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระราชธีรสารมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เจ้าคณะเขตดุสิตธรรมยศได้เมตตาขึ้นพิจารณาผ้าไตร บังสุกุลแล้วเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ขอได้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ และขอกราบเรียนและขอเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านในการขึ้นร่วมพิธีในการพระราชทานเพลิงศพของหม่อมหลวงสุริวัลสุริกรสุริยงได้รับทราบดังนี้ หลังจากที่ท่านประธานได้พระราชทานเพลิงศพของหม่อมหลวงสุริวัลสุริกรสุริยงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านประธานจะเดินลงบันไดด้านหน้าของเมรุสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ตลอดจนพระสงฆ์ขอให้ขึ้นบันไดด้านข้างนะครับทั้งสองด้านของเมรุแล้วลงบันไดด้านหน้าของเมรุ ท่านใดที่ยังไม่มีดอกไม้จันทน์นะครับไปรับได้ที่บริเวณบันไดทางขึ้นของเมรุทั้งสองด้านนะครับ เพื่อเป็นการเคารพต่อผู้วายชนขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ยืนขึ้นนะครับขอเรียนเชิญครับ ท่านประธานในพิธีพลเอกหม่อมหลวงสุปรีดีประวิตร ทอดผ้าไตรพระราชทานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระราชทานเพลิงศพของหม่อมหลวงสุริวัลสุริกรสุริยงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปก็ได้กราบนมัสการพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ได้ขึ้นร่วมพิธีและขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ขึ้นร่วมพิธีนะครับโดยขึ้นบันไดด้านข้างทั้งสองด้านของเมรุ ขอกราบเรียนเชิญและขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับท่านลงไปแล้วเห็นเส้นเหลืองดำคือพื้นต่างระดับนะครับขอให้ทุกท่านเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ พื้นเหลืองดำนะครับเป็นพื้นต่างระดับขอให้ทุกท่านเดินด้วยความระมัดระวังทุกท่านนะครับ ในนามของครอบครัวสุริยงขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี พลเอกหม่อมหลวงสุปีโกวิทตลอดจนท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีในการพระราชทานเพลิงศพของหม่อมหลวง สุริวัลสุริกรสุริยงในวันนี้แม้ว่ามีสิ่งหนึ่งอย่างใดที่ทางคณะเจ้าภาพต้อนรับไม่ทั่วถึงหรือขาดตกบกพร่องประการใดทางคณะเจ้าภาพกราบขออภัยณ โอกาสนี้ เสร็จจากการพระราชทานเพลิงศพของหม่อมหลวงสุริวัลสุริกรสุริยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอทุกท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกท่านนะครับ แบ่งกันขึ้นทั้งสองด้านนะครับด้านซ้ายด้านขวาเท่าๆกันนะครับและเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ เว้นระยะห่างกันไว้ด้วยนะครับโควิด -19 ยังไม่จบขอให้ทุกท่านได้เว้นระยะห่างกันไว้ห่างไกลโควิดทุกท่านนะครับ แล้วอย่าลืมสวมแมส 100% ทุกท่านนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านนะครับ และขอเรียนประชาสัมพันธ์ว่าหลังจากที่ และขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับหลังจากที่ท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านได้ขึ้นร่วมพิธีในการพระราชทานเพลิง ของหม่อมหลวงสุริวัลสุริกรสุริยงจนเสร็จทุกท่านแล้วหลังจากนั้นก็จะได้เชิญศพของหม่อมหลวงสุริวัลสุริกรสุริยงเข้าเตาเพื่อประกอบพิธีในการพระราชทานเผาจริงต่อไป หากท่านใดไม่ติดธุระรีบด่วนจนเกินไปก็ขอกราบเรียนเชิญและขอเรียนเชิญได้ร่วมพิธีในการพระราชทานเผาจริงอีกครั้งหนึ่ง โดยจะใช้เวลาต่อเนื่องกันนี้นะครับหลังจากที่ท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่าน ได้ขึ้นร่วมพิธีในการพระราชทานจนเสร็จทุกท่านแล้วก็จะได้เชิญศพเข้าเตาเพื่อประกอบพิธีในการพระราชทานเผาจริงต่อไป หลังจากที่ท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านได้ขึ้นร่วมพิธีในการพระราชทานเผาจริงจนเสร็จทุกท่านแล้วพิธีการต่างๆในการพระราชทานเพลิงศพของหม่อมหลวงสุริวัลสุริกรสุริยง ถึงจะเสร็จสิ้นทุกพิธีการนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านนะครับ
อ๋อไม่ดู ป๋าเอาภาพดิป๋า ขอภาพตรงนี้นิด
ทางนี้ที่แสงมาทางนี้
ไม่ใช่ตรงนี้มีรูป ใช่
นี่นะ มีเสียงป่ะ
เอาพูดได้เลยนะ
ครับก็วันนี้มาแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายกับ
ผม
บิ๊กแชมป์โลกนะซึ่งเขาได้ อ่านข่าวอยู่เป็นคนฝึกใช่ไหม
ใช่ครับพี่ปุ้มคือเป็นโค้ชคนแรกเป็นคนสร้างผมในการทำพิธีกรภาคสนุกคนแรกใช่ครับ
เขาเป็นคน ตอนนี้เขา เลิกสนุกแล้วเขาไปทำหมูกระทะบิ๊กใช่ไหมหมูกระทะ
ใช่ครับแชมป์โลกหมูกระทะครับ
แชมป์โลกหมูกระทะมีทั่วอีสาน หลายสาขามาก2 วันนี้จะไปเปิดที่เชียงใหม่20 สาขา ไปลองกินดูนะ
ขณะนี้ทุกท่านก็ได้ขึ้นร่วมพิธีในการพระราชทานเพลิงศพของหม่อมหลวงสุริวัลย์สุริยงจนเสร็จทุกท่านแล้ว
ตรงนี้ด้วย
หลังจากที่ได้เชิญศพของหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงเข้าเตานะครับ จะได้กล่าวนมัสการพระครูประหลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณ เจ้าวาดวัดเทพสรธรรมารามปทุมธานี หรือว่าอาจารย์เทียนชัยบายซิกเกียนะครับท่านจะได้ขึ้นเบิกเพลิงหลวงพระราชทานเผาจริง หลังจากที่พระครูประหลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณเจ้าวาดวัดเทพสรธรรมมารามปทุมธานี อาจารย์เทียนไทยใบซิกเกีย ได้เชิญเพลิงพระราชทานเผากิ่งแล้วท่านใดที่จะขึ้นร่วมพิธี ก็ขอเรียนเชิญนะครับขึ้นมาในด้านหน้าของเมรุดอกไม้จันทร์อยู่ที่หน้าศาลจิกาคารนะครับ หลังจากที่ท่านที่มีเกียรติเคารพทุกท่านได้ขึ้นร่วมพิธีในการพระราชทานเพลิง ในการเผากิ่งจนเสร็จทุกท่านแล้วพิธีการต่างๆในการพระราชทานเพลิงศพของ หม่อมหลวงสุริวัลสุริกรสุริยงนะครับก็เสร็จสิ้นทุกพิธีการ ขอกล่าวนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าตลอดจนท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านนะครับ ขณะนี้พระครูประหลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณเจ้าวาดวัดเทพสรธรรมมาราม ได้เชิญเพลิงพระราชทานเผาจริงแล้วสำหรับท่านใดที่จะขึ้นร่วมพิธีนะครับก็ขอเรียนเชิญขึ้นมาในด้านหน้าของเมรุนะครับดอกไม้จันทร์อยู่ที่หน้าศาลฎีกาคารแล้วขอกราบเรียนเชิญและขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านนะครับ
ไปเลยครับ
ขึ้นมาในด้านหน้าของเมรุนะครับดอกไม้จันทร์อยู่ด้านบนแล้วขอท่านรับที่นั่นนะครับเสร็จจากการพระราชทานเผาจริงแล้ว
ชิดขวามือเข้าไปครับ ทางเข้าขออนุญาตชิดขวาไว้ทางเดียวนะครับ
พิธีการต่างๆในการพระราชทานเพลิงศพของ
เข้ามาเลยครับ
หม่อมหลวงสุริวัลสุริกรสุริยงนะครับก็เสร็จสิ้นทุกพิธีการ
ทางเข้าขออนุญาตชิดขวามือของท่านเลยครับหยิบดอกไม้จันทร์
ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านนะครับ
หยิบดอกไม้จันทร์ท่านแล้วก็ชิดขวามือเข้าไปวางด้านในเลยนะครับ ขออนุญาตชิดขวาเลยครับ นะครับ วางเสร็จจะได้ซ้ายมือครับ หลังเสร็จซ้ายมือนะครับ ทางนี้ท่านลงทางนี้เลยครับครับผม วางไว้เลยครับหยิบดอกไม้จันทร์ท่านละช่อนะครับ
ครับจะญาติท่านใดจะทำบุญซื้อที่ซื้อทางให้ผู้วายชนนะครับขออนุญาตวางที่ทางนะครับ
ทางนี้ครับลงทางนี้ ขออนุญาตที่ขวาไปทางนี้เลยครับ
จดชื่อผู้วายชนและวางที่ทางนะครับ
ด้านข้างครับท่าน
บกสองบก
ข้างครับ
ส่งข่าวค่ะ ปัจจัยถวายพระสลาเก้าโอ้300
ด้านข้างเลยครับอย่างนี้เลยครับ
เคลียร์บิลด้วยเดี๋ยวเจ้าภาพจะเข้าไปจ่ายตังค์ อย่างเดียวนะคะลูกละ300รับทราบค่ะ
ข้างนี้ครับแล้วก็ลง ข้างนี้เลยครับ ลงเลยครับ
12 12
ข้างนี้ ซ้ายมือครับตรงข้างนี้เลยครับ ข้างนี้ครับ ขวาเลยครับทางเข้าเลยครับผม ท่านใดจะทำบุญซื้อที่ซื้อทางให้กับผู้วายชนก็ใส่ที่พานหน้าเตาให้ท่านเลยครับ ที่ขวาเลยครับท่าน